ไปเห็นคอมเมนต์ที่เขาถล่ม <chuckles> ก็คิดคิดอยู่เขาว่าหนูรวยแล้วหยิ่ง
ถล่มเลยเหรอ
อ๋อ
จั่งซี้นะ ก็คือความหมายพ่อกับแม่หนูบ่ได้สอนให้หนูมาเป็นจั่งซี้นะจ๊ะ
อืม
อืม
แก แกสอนในทางที่แบบ สอนว่าบ่ให้หยิ่งนำคน บ่ให้ถือตัวจั่งซี้นะจ๊ะ ก็คือหนู หนูเป็นคนหนึ่งที่แบบบ่ได้ถือตัวบ่ได้อิหยังแต่แบบ
ไหน
มันเป็นคลิป
เราเราพอเล่าให้
เป็นคลิปเดียวค่ะ เป็นคลิปเดียว
อืม
เพียง
อืม
เพียงแค่สองนาทีสามนาทีเพิ่นก็เอามาตัดสินนะ
อืม
ช่วงหลังแฟนๆก็จะเห็นเราบ่อยมากในการที่แบบว่าเวลาไปไหนก็แล้วแต่เวลาเจอคนแก่หรือคนที่ลำบากเราก็จะค่อยแบบคอยไปช่วยเหลือเขาตลอดเลยลูก
ช่วยเหลือ
แม่นค่ะ ก็คือหล้าบ่ได้ว่าสิเฮ็ดสร้างภาพเดะจ้ะ แต่ว่า
อืม
มันคือส่วนหนึ่งที่ว่า ที่แบบว่าหล้าเฮ็ดออกไปแล้วมันสบายใจ คือ
อืม
อืม
ถ้าสมมุติหล้าย่างผ่านเพิ่นซื่อซื่อ หล้าแนมเห็นเพิ่นหล้าก็สิบ่สำบายใจจั่งซี้นะ
อืม
อืมอันนี้เวอ่ะ
มันเหมือนได้เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งไหมเพราะเหมือนแบบถ้าจะให้เราไปเข้าวัดทำบุญเราก็อาจจะไม่มีเวลาขนาดนั้น
อืม
อือ มันก็มีส่วนอยู่จ้ะ แต่ว่า
อืม
ก็ ก็ปล่อยผ่านบ่ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าเห็นเพิ่นอยู่จั่งซั้นหล้าก็เป็นคนจั่งซั้น
อืม
อื
เนาะ
ม
แล้วเวลาให้ให้อุ้ยทั้งหลายนี่ว่าให้เยอะให้น้อยยังไงบ้างครับ
หลายคนชื่น
มันอาจสิบ่หลายค่ะ แต่ว่าก็ให้ด้วยใจ
อืมแต่หลายคนก็ชื่นชมอุ๋งอิ๋งนะในการที่เราลงไปช่วยเหลือคือเราไม่ถือตัวเลยเราสามารถแตะเนื้อต้องตัวเออ
อืม อย่างเคสเมื่อคืนอย่างเคสเมื่อคืนเนี่ยเขาหลับอยู่เงี้ยตอนนี้เขาแบบพอจับมือเราเราไม่กลัวเราแบบไม่ได้นี่
ไม่
เออ
เลยเราเราไม่
บ่ค่ะ ก็สิ เพิ่นสิเป็นจั่งใดก็คนคือกันเนาะจ้ะเนาะ
อืม
เราบ่ได้เราบ่สามารถรังเกียจเพิ่นได้ดอก
อืม
เพราะว่า
อืม
เพิ่นก็คนคือกันกับเรา
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเพิ่นคือเพิ่นด้อยโอกาสกว่าเราแม่นบ่คะ
อืม
ยิ่งเวลาเห็นอย่างนั้นแล้วมันรู้สึกยังไง
อุ๊ย หนูปล่อยผ่านบ่ได้ หนูคิดหลุโตนเพิ่น
อืม
มันยังมีไหมพอแบบช่วยเขาไปแล้วอย่างเงี้ยขึ้นรถตู้มาแล้วแต่แบบมันยัง
มันก็ยังมี
ติด
ยังติดอยู่
ห่วงอยู่ ก็
เออมันยัง
เออ
ยังติดห่วงอยู่ <chuckles> นั่นแหละแต่ก็ดีใจจ้ะ
ติดอยู่ในใจ <laughs>
เพราะว่าได้ช่วยเพิ่นแหน่
อืม
อืมกับล่าสุดพี่เห็นเอ่อได้มีการโพสต์ขอบคุณแฟนคลับอันนี้ถามนิดนึงทำไมถึงอยู่ดีถึงเราได้แบบโพสต์ออกมาขอบคุณแฟนคลับ
อืมมันเกิดมันเกิด
ค่ะ
ทุกคนเลยมันเกิดอะไรขึ้นลูก
อะไร หรือเรานอยเรื่องอะไรหรือ
คือ มันก็ มื้อนั้นก็มีเรื่องให้คิดอยู่จ้ะ
อืม
ก็มีเรื่องให้คิดอยู่
อืม
เพราะว่า ไปเห็นคอมเมนต์ที่เขาถล่ม <chuckles> ก็คิดคิดอยู่
ถล่มเลยเหรอ
แม่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่า อุ๊ย อันนี้หนู
เขาว่ายังไงบ้างลูก
คือ เขาว่าหนูรวยแล้วหยิ่ง
อ๋อ
จั่งซี้นะ ก็คือความหมายพ่อกับแม่หนูบ่ได้สอนให้หนูมาเป็นจั่งซี้นะจ๊ะ
อืม
อืม
แก แกสอนในทางที่แบบ สอนว่าบ่ให้หยิ่งนำคน บ่ให้ถือตัวจั่งซี้นะจ๊ะ
อืม
ก็คือหนู หนูเป็นคนหนึ่งที่แบบบ่ได้ถือตัวบ่ได้อิหยังแต่แบบ คือมื้อนั้นมัน
มันมันมัน
หนูไม่ได้ยิงหนูขี้อายนะลูกเนาะ
มันมันมันเป็นคลิปจากไหน
ไม่มันมี มันเป็นคลิป
เราเราพอเล่าให้
เป็นคลิปเดียวค่ะ เป็นคลิปเดียว
อืม
เพียง
อืม
เพียงแค่สองนาทีสามนาทีเพิ่นก็เอามาตัดสินนะ
อืม
อืม
อืม ถ้าถามว่าหนูมีความ มีความอันนั้นบ่ คิดบ่ หนูก็คิดอยู่เดะจ้ะ เพราะว่าคือหนูบ่ได้เป็นคนแนวจั่งซั้นเนาะจ้ะ แต่ว่าคือแบบคำคนเขาเว้ามาเนาะจ้ะ
อืมหนูอยากหนูอยากอธิบายอะไรกับคลิปนั้นที่มันเกิดขึ้นเพราะมันเป็นแค่เขาเรียกว่าเหมือนเสี้ยววินาทีแค่นั้นเอง
แม่น ก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่คนที่แบบเข้าไปคอมเมนต์ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ก็ หล้าบ่ได้เป็นคือในคลิปเด้อจ้ะ แต่ว่าถ้าหล้าเปลี่ยนความคิดของพ่อพ่อแม่แม่บ่ได้ก็แม่นอยู่จ้ะ มันแล้วแต่ความคิดไผความคิดมัน แต่ถ้าอันนี้หล้าศรัทธาในความคิดของทุกคนจ้ะว่าถ้าเพิ่นสิคิดจั่งใดก็แล้วแต่เพิ่น หล้าก็บ่ห้ามจ้ะ
อืม
แต่ถ้าหล้าก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้าข้างหล้า
อืม
ที่เป็นกำลังใจให้หล้าอีกส่วนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
อืม
ที่เพิ่นยังเข้าใจหล้าอยู่ว่าเป็นหยัง ว่าหล้าเป็นจั่งใด เพิ่นก็ยังเข้าใจแล้วก็
อืม
หรือ
สนับสนุนคือเก่า
หรือว่าอยากหรือว่าลองลองติดตามกันนานๆระยะยาวดูเนาะไม่ใช่แบบว่า
แม่นค่ะ
บอกให้เขาซื้อบัตรมาจับมือเราหน้าเวทีจะได้รู้ว่าเราเป็นยังไง
เออเป็น
อืม มันก็มี มันก็มีคนป่วนนะจ๊ะ
เออเออ
จั่งซี้
อ่ะบอกเขาว่าซื้อบัตรมาจับมือหนูหน้า
แต่ก็
ไม่ได้เออ
เวทีค่ะจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
มัน
เออ
ก็
จะได้อาจจะอาจจะเป็น
ก็คือตามที่หล้าว่าล่ะจ้ะ หล้าเปลี่ยนความคิดเพิ่นบ่ได้
อืม
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของเพิ่นซะ
อืมแต่พอมาเวลามันอ่านมากๆมันก็นอยนิดนึง
อืม
แม่นค่ะ ก็มีความนอย มีนอยอยู่แต่ก็บ่ได้คิดหลาย บ่
อืม
บ่ถึงกับแบบคิดหลายจนเฮ็ดงานบ่ได้จั่งซี้นะจ๊ะ
อืมอืมเพราะหลายๆคนเป็นห่วงไงเพราะบางทีเราก็ออกมาเหมือนแบบโพสต์ที่เป็นคำคม
อืม อืม
แต่ว่าที่พูดไปก็คือเจ้าของก็ย้อนมาคิดมื้อที่ว่าเจ้าของบ่มีคือกัน
อืม
มาคิดแล้วมาได้เพราะไผ
อืม
อืม
ได้ส่ำนี้เพราะไผจั่งซี้นะจ๊ะ
อืม อืม
ก็เลยโพสต์ไปแนวนั้น
อืม
อืมอุ้งอิงสังเกตหลังๆเวลาเราจะพูดให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยหนูพยายามจะพูดตลอดว่าหนูไม่เคยคิดอยากจะเป็นที่หนึ่งของวงการอันนี้คือหนูยังโดนดราม่าเรื่องที่ที่ถูกวางว่าเฮ้ยคือเป็นเบอร์หนึ่งของวงการนี้อยู่เหรอลูก
มันก็ยังมีอยู่ค่ะ แต่ก็เป็นบางคนเท่านั้น
อ๋อ
แต่ก็บ่ได้คิดหยังหลายจ้ะ
อืม
เพราะว่าในใจหล้าหล้าก็บ่ได้คิดว่าสิเป็นที่หนึ่งของ ของวงการ
แค่ได้
อืม
แต่เพียงแต่ว่าให้หล้าเป็นที่หนึ่งของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็พออยู่ในใจเพิ่นตลอดส่ำนี้
อืม
คือบ่ได้หวังว่า เออ เราต้องเก่ง ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ ต้องอยู่ที่หนึ่ง ต้องชิงบัลลังก์ที่หนึ่งในวงการให้ได้จั่งซี้ บ่แม่นจ้ะ
อืม
อืม
ตัวแค่เนี้ยทั้งงานทั้งแบบคอมเมนต์ลบๆอะไรอย่างเงี้ยเรารับมือมันยังไง
เออหนูจัดการกับ
ความคิดอะไรไงเพราะว่าต้องแสดงอีกบนเวทีอย่างเงี้ย
ความคิดยังไงบ้างลูก
ก็หล้าพ่อก็จะบอกหล้าเสมอว่า สิ่งใดที่มันบั่นทอนจิตใจเราก็อย่าไปอ่านไปเบิ่ง หรือว่าถ้าสมมุติเราอยากอ่านก็คือเราอย่าไปคิดหลายจั่งซี้นะ อ่านก็อ่านพอเสิร์ฟเสิร์ฟว่า เออ เราจั่งซี้มันแม่นความเรา แม่นความเขาบ่ ถ้ามันแม่นเราก็ปรับนะจ๊ะ แต่ถ้าบ่แม่นเราก็บ่ต้องไป
อืม
ปล่อยผ่านมันไม่ใช่เราเนาะ
สนใจ
อืมอ่ะกับเพลงใหม่ของเราที่พ่อโจได้แต่ง
แม่น
เพราะไม่ใช่
อั่น
ครูบิ๊ก
เออคุณพีเออ
เป็น เป็นเพลงที่ครูบิ๊กแล้วก็พ่อโจแล้วก็พ่อทนายเป็นคน
อืม
จัดโปรเจกต์นี้จ้ะ
อืมเป็นยังไงบ้างคะเราเรา
เราชอบไหม
เออเราชอบไหม
ก็มักจ้ะมัก <laughs> เพราะว่าเป็นกลอนลำกลอนแรก
<laughs> เออยากไหมลูก
อืม
มันก็ยากจ้ะยาก แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดมาให้ดีที่สุดล่ะจ้ะ เพราะว่า
อืม
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นหวังเนาะจ้ะว่าอยากให้หล้ามีกลอนลำ
อื
อืม
ม
เพลงนี้เราตั้งเป้าไว้กี่วิวดีคะ
<laughs> ขอจักสองมื้อสองล้าน โอ๊ะ มื้อ มื้อเดียวสองล้านวิวก็ได้ค่ะ
เออ
มือ
หรือว่าหนึ่งล้านวิวก็ได้ค่ะ
<laughs> มื้อเดียวมื้อเดียวสองล้านวิว
มือเดียว มือเดียวสองล้านนะเออ
เออ
ไหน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 ออนบ้านฮักเราสิว่าแบบมันมันจะได้ไหม
อ้อนหน่อยอ้อนอ้อนแฟนแฟนหน่อย
หล้าก็ ฝากช่วยดันช่วยเชียร์แหน่เด้อจ้าเด้อ ถึงสิบ่ได้หนึ่งวันสามล้านวิวก็หนึ่งวันสองล้านวิวก็ได้จ้า
โอ้โห
เออ
เวอร์นะ
เออ
อ่ะแล้วพูดถึงเรื่องร้องเพลงล่าสุดมันก็เป็นคลิปที่เราไปช่วยคุณยายร้องเพลงกลางตลาด
เออ
<laughs> คือมื้อนั้นน่ะเลิกงาน
เออ
เลิกงานจากลำนี่ล่ะจ้ะประมาณตีสี่ตีห้าก็มาฮอดเรือนก็เลยคิดว่าไปซื้อของมาใส่บาตรบ่คุยนำแม่
อืม
เลาก็เลยเออไปก็ไปติล่ะเลาว่า ก็เลยพากันไปย่างตลาดสด ตลาดตอนเช้านะจ๊ะ
เออ
ก็พอดีไปเห็น
คุณยาย
อั่นคุณยายแล้วก็น้องเพิ่นยืนร้องเพลงอยู่หั้นก็เลยคิดเห็นเจ้าของ <laughs> ก็เลยเอาเงินไปให้เพิ่นร้อยหนึ่งนะจ๊ะ
เออ เออ
เพิ่นก็ว่าอุ๊ยน้องอุ๋งอิ๋งแม่นบ่ หนูก็เลยตอบไปว่าแม่นจ้า
อ่า
เพิ่นก็เลยว่าเอาร้องเพลงช่วย อั่น ย่า อั่น ช่วยยายแหน่จักเพลงหนึ่ง เพิ่นก็ร้องได้ครึ่งหนึ่งหล้าก็เลยไปต่อให้เพิ่นครึ่งหนึ่ง
เออ เออ แล้วเราเราเราลองลองให้คุณยายเพลงหนึ่ง
แม่นค่ะ
ได้ได้ลองไหม
ก็
ร้องไหม
ร้อง ร้องต่อที่เพิ่นร้องบ่ทันจบนั่นล่ะจ้ะ
อ๋อลองต่อให้จบเพลง
แม่น
คุณคุณคุณยายได้ทิปเยอะขึ้นไหม
ก็ได้ค่ะ
อืมมันเป็นความสุขไหมทางใจที่แบบได้ได้ช่วยเหลือ
ก็ <laughs> ก็มีความสุขจ้ะ เพราะว่า ปกติถ้าสมมุติหล้าบ่ได้เข้าวงการแม่นบ่ หล้าก็สิไปจั่งซั้นคือกัน
อืมปกติก็คือเราก็เป็นไปร้องอย่างนั้นถ้าตอนตอน
อ๋อเออ ไปร้องอยู่แล้ว
แม่นค่ะหลัง
ตอนที่เรายังไม่ได้เข้า
ถ้ามื้อใด ถ้ามื้อใดบ่ได้ไปโรงเรียนหรือว่ามื้อใดที่โรงเรียนปิดนะจ๊ะ ปิดให้หยุด
อืม
หล้าก็สิไปตอนเช้าแลงจั่งซี้
อืม
ถ้ามื้อหนึ่งหยุด
อืม
แต่ถ้ามื้อใดที่ว่าเป็นมื้อที่หล้าไปโรงเรียนแม่นบ่จ๊ะ หล้าก็ไปโรงเรียนซะก่อน หลังจากเลิกโรงเรียนก็แต่งตัวใส่ชุดนักเรียนไปร้อง
อืมมันทำให้เราเห็นตัวเองเนาะ
จั่งซี้นะ แม่นจ้ะ
อืม
อ่ะให้น้อง
เอาจริงๆอีกเรื่องหนึ่งที่เอ่อ มีคนออกมาโพสต์บาบูไทยแล้วเราก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ถึง
อืม
ประเด็นเรื่องการเปรียบเทียบ
<laughs> ก็เม้น
<laughs>
เม้นหยอกหยอกซื่อซื่อดอกจ้ะ เพราะว่า บ่ได้คิดหยังหลายเพราะว่า
อืม
ก็มีหลายล่ะจ้ะคอมเมนต์ที่ว่าจั่งซั้นมันสิมีคอมเมนต์แบบปะทะกันนะ
เออ อืม
อืม
เอฟ ซี ก็ทางหนึ่ง เอฟ ซี ก็ทางหนึ่งก็ปะทะกันจั่งซี้
อ่า เออ
ผู้นี้ร้องม่วนผู้นี้ร้องบ่ม่วนจั่งซี้นะ
อ่า
แต่คือแบบถ้าสิให้ไปร้องเป๊ะเป๊ะคือต้นฉบับมันบ่แม่นดอกจ้ะเพราะว่าต้นฉบับเพิ่นเฮ็ดมาดีเพิ่นเฮ็ดเซียนเพลงนี้มันเป็นเพลงเซียนนะจ๊ะ
<laughs> เออ เขาเขาทำมาเพื่อต้นฉบับเออ
เสียงสูงเสียงสูงก็ต้องได้แต่ว่า
อืม
เออ
สำหรับหล้านี่คือหล้าบ่ได้ร้องเป๊ะเป๊ะแบบคือต้นฉบับนะจ๊ะ
เออ เออ
อืม
ส่วนมากสิเอาเอกลักษณ์เจ้าของงัดเอกลักษณ์เจ้าของออกมาจั่งซี้
เออ เออ กับน้องเพลงหลังบ้านเราก็คุยกันบ่อยไหม
คุยคุยกันค่ะก็ส่ำกับหมู่กันเลยจ้ะแต่ว่ามื้อที่เพิ่นมี อั่น กระแสลบ
อืม
ช่วงที่ว่าเสียงเสียงไหลนะจ๊ะ
อืมแต่ให้กำลังใจ
ปกติถ้าถามหล้าว่าหล้าเสียงไหลบ่ เจ้าของผลงานเพลงเจ้าของก็เสียงไหลคือกันเดะ
<laughs> มันมันใช่เพราะมันเป็นเรื่อง
มันมันเป็นเรื่องปกติ
แม่น
ปกติ
ของ
จ้ะมันเป็นเรื่องของ
ไหม
ศิลปิน
ปกติ
อืม
อืม
จ้ะถ้าสมมุติถ้าสิมาให้ร้องแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะจั่งซี้ อุ๊ยมันบ่แม่นเพราะว่า
เออ
ก่อนเราสิเข้าห้องอัดแม่นบ่เราก็
ต้องพักผ่อนเตรียม
แม
เออ
ตัวให้พ่ร้อม
นจ้ะแต่ว่าอันนี้ไปขึ้นเวทีสดสดเราไปร้องตาม ต้นฉบับนั้นก็บ่แม่นดอกเพราะว่า เราออกงานซุมื้อแหมจ้ะ
เออ
อืม
ดนตรีดนตรีมันจะเร็วขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งใช่ไหม
เสียง แม่นเร็วเร็วกว่าที่เราอัดใกล้
อืม
อัด
อืม
ต้นฉบับไว้น่ะจ้ะ
อืม
มันเร็วกว่าเพราะว่าเขาเล่นสดแม่นบ่จ๊ะ
อืม
อืม หลายคนบอกว่าเวลาเราสัมภาษณ์เนี่ย เรานิ่งมากแต่เวลาเรา on stage เนี่ยเราเอาแฟนคลับอยู่มากๆเลย
อืม
มันมันเป็นยังไงมันต่าง
<laughs>
มันคนละ feel
มันต่างกันยังไง
คนละ feel
มันมันคนละ
เออ
เลย
ฟีลกัน
<laughs> แล้วเราไม่เขินเนาะเพราะแม่แม่หน้าเวทีอ่ะกับแบบกับการสัมภาษณ์ที่มีกล้องอย่างเงี้ย
จ้ะ ที่ที่แรกก็มีเขินอยู่จ้ะ
<laughs> แต่หน้าเวทีก็กล้องเยอะนะ
กล้องเยอะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้สัมภาษณ์นะจ๊ะส่วนมากสิ
อ๋อเราร้อง
เวลาหล้าออกมาเพิ่นสิ อั่น เอากล้องขึ้นมาซูซื่อซื่อแต่เวลาหล้าลงไปแม่นบ่เพิ่นก็จะเอาลงเทื่อนี้
เออ เออเออ่
อา อ่ะให้สุดท้ายโชว์เพลงใหม่หน่อยลูก
ขอฝาก
spoil หน่อยสักท่อน
ขอ spoil สักท่อนหนึ่ง
มีมีท่อนประหารยัง
เออ
ท่อนประหารฝึกยัง
ฝึกอย่าง
ยังเลยยากหนูจะบอกว่าท่อนประหารนี่ยากมาก
อุ้ย ยาก ยากไปด้วยเออเอาเอาท่อนที่เรากินแล้วแบบเนี่ยแอกกับโชว์
เอออ่ะอ่ะ
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านรินสองพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ไสเด้น้อคือบ่มาพ้อกันหน้าเวที น้องท่าแรงใจอยากเห็นหน้าพี่
อ่าเท่านี้เท่านี้
สามล้านวิวเท่านั้นหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
เออ โอเค
ไป
อ่ะไม่เดี๋ยวก่อนให้น้องฝากสุดท้ายหน่อย fan meet อ้อนหน่อยลูก
อ๋อ
fan meet เร็ว
อ๋อ เดี๋ยวแบบขาย
มี
เอา
บัตร
ตติ้ง
บัตรแบบบัตรให้กระจายเลยให้โซเอาเลยสองรอบไปเลย
ให้โซเอาเลย
เราเราเราตกใจไหมเนี่ยว่าสถานที่มันจะใหญ่มากๆอะ
ล่ะ อุ๊ยที่แรกหล้าบ่รู้ฮอดสถานที่ว่าสิไปจัดอยู่ไสในความคิดหล้านั่นหล้านึกว่าแต่พ่อพ่อโจกับเฮียน้อยแล้วก็แม่นุชจะไปจัดอยู่ทางภาคอีสานน่ะจ้ะ
เออ เออ
แบบ
อ๋อ
ร้านหมอลำซื่อซื่อนะจั่งซี้
เออจริงๆคิดว่ามันจะเป็นโรงแรมไม่ใหญ่มากอะไรอย่างงี้ไหม
แบบ แม่นจ้ะแบบเป็นสนามจั่งซี้
เออ
อ่า
หล้านึกว่าแต่เป็นจั่งซั้นมีโต๊ะจีนจั่งซั้น
เอออ๋อเราเราคิดเป็น feel งานทางงาน่เลี้ยงงานอะไร
แม นจั่งซี้ล่ะคิดจั่งซี้
เออ
เออ
แต่ที่แท้มันบ่แม่น หนูคิดไปแบบคนละทางกับพ่อเลยนะ
เอ อที่เขาที่เขาวางไว้ให้เราอะคือคนละทางเลย
แม่นจ้ะ
พอรู้แล้วเราต้องทำการบ้านเยอะไหมคะ
ไป search ลองไป
น่า
search ดูอย่างว่า
น่าจะหลายอยู่จ้ะ
ทันเดอร์โดมนักร้องที่ไปร้องว่ามันใหญ่ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นแล้วก็เป็นครั้งแรกจ้ะที่ว่าสิได้ไป
อืม
จัดในงานจัดในนั้น
จัดที่ฮออืม
อืม
แม่นค่ะ
ฝากแฟนๆหน่อยลูก
ค่ะแล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แหน่เด้อจ้าเด้อไปให้ได้เด้อพี่น้องเด้อไปให้กำลังใจพ่อโจกับหล้าเด้อจ้าแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะ ฝากไปแล้วก็ฝากไปเป็นกำลังใจไปเป็นกำลังใจให้หล้าในการสู้งานต่อไปแหน่เด้อจ้าเด้อ